กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงครับผมก็จะมารีวิวคลังแสง Legendary ใหม่ของปืนใหม่ประจำซีซั่นนี้ผมกับปืนสไนเปอร์ที่ดีที่สุดในเกมใน patch นี้กับปืนสไน LW3 Tundra เอาละเราก็มาดูกว่าผมว่าสำหรับปืนสไนใหม่นี้ skin Legend ของมันจะสวยและน่าใช้งานมากขนาดไหนแล้วก็มาดูกันเลย โดยสำหรับของรางวัลหลักในดอนี้ผมก็ชัวร์อยู่แล้วเป็น skin ปืน Legend นะผมหนูน้อยหมวกแดงของปืนสไน LW3 Tundra นะเอฟเฟกต์เปิดตัวนี่คือแบบว่าเป็นคลื่นพายุหิมะแล้วก็หนูน้อยหมวกแดงวิ่งผ่านระเบิดมากลายเป็นสไตล์ของตัวปืน ทางฝั่งตัวละครผมก็ไม่น้อยหน้าก็จะเป็นตัวละครโซเฟียผมบัตรเรดฮูดก็คือ skin หนูน้อยหมวกแดงนั่นเองผมมาแบบชุดอย่างเท่ อย่างกับแวนเฮลซิงครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่ใครชอบตัวละครเท่ๆผมตัวนี้ก็ไม่ควรพลาดอีกเช่นกัน ในส่วนของเสริม epic ครับผมก็จะมี skin ของปืน FFAR1 ตัวปืนลูกซองครับผม shorty รถ ORV ระเบิด Stormball wingsuit ลายใหม่ แล้วก็พวก emote อวตาร calling card ผมประจำในซีซั่นนี้โอ้โหก็ดูท่านี่แบบ <laughs> ไม่เข้ากับตัวละครที่ใช้เลย <laughs> มนุษย์หมาป่าแบบท่าตุ้งติ้งมากแล้วก็ผมมียิงปืนสวนด้วยบอกเลยว่าโคตรดุ แล้วก็เดี๋ยว calling card นะผมถือว่าเท่ไม่เบาเลยนะก็เหมือนเดิมเลยผมใครสนใจก็มาเปิดกันดีกว่าว่าในเรื่องของ rate เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะ เปิดครั้งแรกใครมีคูปอง1 CP สามารถเอามาใช้ได้เลยผมมาเป็นตัวรถ ORV ผม ครั้งที่2ครับผมประมาณ25 CP ได้เป็นอุ้ยของทองออกเร็วนะเนี่ยครั้งที่3ครับผม100 CP มาเป็นตัว wingsuit ครั้งที่4 250 CP ก็ยังคงแนะนำครับผมใครอยากวัดดวงประมาณเปิดสัก 4-6 รอบกำลังดีนะในส่วนของการใช้งาน CP ดวงดีก็ได้ตัวละครได้ปืนไปผมถ้าดวงไม่ดีก็ อาจจะเหมากระดานนะต้องย้ำก่อนว่าอันนี้คือดวงแต่ละคนนะผม ยาวไปครั้งที่6ครับผมมาเป็นของ Legend ครบแล้วนะเฮ้ยถือว่าใช้ได้เนี่ย ขาดอีก4ชิ้นสุดท้ายโอ้โหระเบิด ลูกซองแน่นอนนั่นไงลูกซองแล้วก็รอบนี้ดูทรงแล้วน่าจะเหมาแน่นอนผมครั้งที่9เนี่ยอยู่ที่ 2,800 นี่แต่ว่าตัวละครสวยมากครับผมรอบนี้ไอ้จริงเนี่ยแนะนำเลยครับผมสำหรับกระดอนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสมากเนี่ยเก็บตัวละครเถอะสวยมากครับผมหนูน้อยหมวกแดงนี่เป็นตัวละคร rare เลยที่เข้าทีมสุด และกดครั้งสุดท้ายครับผม 3,800 CP ก็เป็นการการันตีกดครั้งที่ 10ครับผมก็มาแล้วผมกับ skin legendary ผมของปืนสไนที่ดีที่สุดใน patch นี้ LW3 Tundra นั่นเองสรุปสำหรับกระดาน Legend ใหม่นี้ผมของปืนสไน LW3 เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ดวงเกลือผมเปิดครบ 10 รอบต้องใช้ CP เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 11,400 CP โดยประมาณการคร่าวๆครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่ดวงเกลือนะ ทั้งฝั่งของเอฟเฟกต์โมเดลตัวละครตัวละครหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องพูดเยอะครับผมโคตรสวยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โคตรน่าเก็บเลยประจำซีซั่นนี้ด้วยสไตล์ที่แบบเท่ๆ cool ๆแล้วก็ดูลึกลับเป็นสไตล์ซึ่งแบบกึ่งๆ assassin หน่อยๆและโมเดลของตัวปืนสังเกตว่าตัวปืนเนี่ยพันท้ายด้านหลังของผมจะเป็นตัวหมาป่าผมที่แอบกินคุณยายนะแล้วก็แปลงร่างเป็นคุณยายมาผมแล้วก็ตรงบริเวณที่เป็นตัวลำกล้องตัวปืนเนี่ยจะเป็นหนูน้อยหมวกแดงที่กำลังวิ่งหนีหมาป่าอยู่ เอฟเฟกต์นี้ถือว่าค่อนข้างเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลยผมถือว่าสวยงามเลยสำหรับ skin ปืนตัวนี้ และแน่นอนในเรื่องของ scope ครับผมก็อยู่ในสเกลที่ปกติเหมือนกับ scope ที่เป็นไซส์ common ไม่ได้โดดเด่นมากแต่ว่าก็จะมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของการฆ่าเข้ามาผมเป็นสไตล์ของตัวปืนก็คือเมื่อยิงศัตรูได้ศัตรูเนี่ยจะมีเหมือนกับสัญลักษณ์เครื่องหมายหนูน้อยหมวกแดงขึ้นมาผมแล้วก็โดนหมาป่างาบหายไปนะเอฟเฟกต์นี่คือบอกเลยว่าแสบมาก เวลายิงเนี่ยก็คือถ้าเกิดมีคนซ้อนกันอยู่2ตัวเนี่ยโอ้โหลองสังเกตดีๆผมคือจังหวะที่ตัว shortcut ของแอนิเมชันเนี่ย มันซ้อนกันเนี่ยเกือบวิเกือบ2วิเลยนะมันนานมากเลยผมถ้าเกิดว่าถ้าศัตรูยืนซ้อนกันเนี่ยเขาจะโดนบังค่อนข้างที่จะเสียจังหวะไประดับหนึ่งเลยถือว่าเป็น skin ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานเลยนะเอาไว้ป่วนศัตรูได้ดีมากโดยเฉพาะสาย sniper ทั้งหลายนะที่เรายิงไกลอยู่แล้วอันนี้ค่อนข้างได้เปรียบเลย และก็สำหรับ build ของตัวปืนใน patch นี้ผมอันนี้ก็จะเป็น build ที่แนะนำสำหรับการเล่นในโหมดของ MP เป็นหลักผมปากกระบอกปืนเป็นตัว Tactical เก็บเสียง ลำกล้องปืน 26.5 เป็นความเร็วลั่นนะผมลด 23% ทำให้ยิงรัว ใต้ลำกล้องเป็นความเร็ววิ่ง 6% magazine นะผมเป็นตัว 7 นะคือเพิ่ม magazine 2 grip นะผมเป็น grip ระยะเวลาเล็งกับแอนิเมชันตัวกระตุกก็จะเป็นประมาณนี้เลยผมสำหรับสายชักยิงเร็วของปืนกระบอกนี้ และสำหรับ gameplay การใช้งาน snipe นี้ผมก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงในการ
Sniper down.
เล่น snipe ในโหมดของ
Targets in sight.
MP LW3 เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดในเกมณ patch นี้ด้วยความเร็วที่แบบขึ้นลำกล้องเร็วมากกระสุนดีจุดตายกว้างเหมือนกับตัว
Contact with enemy.
DL เลยผมทำให้การใช้งานเนี่ยตอนเนี้ยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนิยมมาใช้งานนะผม LW3 และที่สำคัญก็คือมันเป็น snipe ที่เล่นง่ายมาก แม้แต่คนที่ไม่ถนัดในการเล่นปืน sniper ยิงไม่ค่อย แม่น
Enemy down.
snipe เนี้ยมันเหมือนกับมีความรู้สึกในการยิงที่มันช่วย aimbot ในระดับหนึ่งครับผมมันทำให้ผู้เล่นมือใหม่เนี่ย
Enemy contact.
สามารถจับ snipe ยิงได้คล่องเลยในระดับหนึ่งซึ่งมันแตกต่างจาก
Reloading.
snipe ตัวเก่าที่เป็น meta ก่อนหน้านี้อย่างเช่นตัว DL กับพวกโรคัตอะไรพวกนั้นนะผมเพราะฉะนั้นแนะนำเลยสำหรับมือใหม่ที่อยากจะฝึกเล่น snipe ตอนนี้เนี่ยถ้าจะฝึกเริ่มฝึกเล่นนะผมก็ LW3 เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเลยในการเล่นนะ patch นี้ในโหมดของ MP นะแต่ว่าในโหมด BR ก็ยังคงมีตัวอื่นที่ดีกว่านะ
Contact with enemy.
และเพื่อนๆนะผมคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับ skin Legend ใหม่ของ LW3 หนึ่งในสไตล์ที่ดีที่สุดใน patch นี้ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยได้ที่ใต้ description นั่นเองแต่จากที่พี่ได้ลองมา บอกเลยของโคตรดี อันนี้ก็เป็นหนึ่ง skin Legend ที่ดีของตัว LW3 เลยผมถ้าไม่เก็บตอนนี้กว่าจะมาอีกทีนึงนี่บอกเลยว่าอีกยาวนะเพราะฉะนั้นนอกจากตัวสไนแล้วหนูน้อยหมวกแดงก็ยังเป็นตัวละครที่น่าสะสมเช่นกัน ก่อนจากกันไปถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้และเกลือๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ
Contact with enemy. Enemy in sight. I'm hurt. Contact with enemy.
Hunter killer drone on standby.
Reloading. Target down. Enemy in sight.
Friendly hunter killer drone deployed.
Enemy contact. Tango down.
Predator missile awaiting orders.
Then you have magic.
Friendly Predator missile inbound.
Enemy. Sniper down.
Sentry gun ready to deploy.
Sniper eliminated. Enemy contact. Target down.
Hunter killer drone ready.
Reloading. Cover me.
Sentry gun deployed.
Sniper down. Enemy in sight.
Hunter killer drone deployed.
Sniper down.
Predator missile on standby. Sentry gun ready for deployment.
Targets in sight. Enemy contact! I'm hurt! Get down, sniper!